กินกับพีทมื้อนี้มาอยู่ที่ร้านหมูหม้อเทพนะครับ ร้านนี้เขาจะอยู่ตามปั๊มน้ำมันนะ มีทั้งหมดตั้ง ห้าสิบเก้า สาขาไป search กันได้เลยว่าอยู่ใกล้ที่ไหนนะครับ เช้านี้เนี่ยผมก็ได้แวะลองมานะครับเขากำลังทอดหมูใหม่ๆเลย จุดเด่นก็คือการทอดหมูในน้ำมันมะพร้าวอุ้ยมันทำให้หมูเนี่ยนะครับนุ่มแล้วก็ได้สุขภาพที่ดีด้วย ส่วนสีหมูที่สวยๆเนี่ยที่เราเห็นนะฮะเขาก็จะเอาซีอิ๊วเนี่ยครับใส่ลงไปในน้ำมันตั้งแต่ตอนทอดเลย มันช่วยให้ได้หมูทอดที่มีสีสวยงามนะครับ ส่วนรสชาติของหมูเนี่ยเขาหมักมาดีมากๆแล้วนะ กินกับข้าวเหนียวอัญชันที่นุ่มมากๆนี่มันอร่อยอร่อย เชื่อแล้วว่าเทพจริงๆนะครับผม ทีนี้เนี่ยก็จับลงแพ็คขายรัวๆนะครับ เช้าๆขายดีมากบางวันได้ตั้ง ห้าร้อย กล่อง ทางที่ดีใครอยากซื้อเยอะๆนะครับก็ให้สั่งล่วงหน้ากันมาก่อนนะครับ กินเปล่าๆว่าอร่อยแล้วเนี่ยจิ้มน้ำพริกตาแดงยิ่งอร่อย เพิ่มความเก๋ครับเขามีข้าวเหนียวแบบห่อสาหร่ายม้วน feel แบบเกาหลีนะครับผม แบบหมูสามชั้นทอดเนื้อทอดก็มีนะครับ เริ่มต้น ห้าสิบ บาท ใครไปตามปั๊มไหนก็จอดรถกันได้เลยสบายสบาย